สามพี่น้องรุมรบลิโป้ หากจะกล่าวถึงนักรบผู้ที่มีฝีมือในการรบที่ถือได้ว่าเก่งกาจเป็นลำดับต้นๆในเรื่องสามก๊กแล้ว คงไม่อาจมองข้ามนักรบผู้นี้ไปได้ นักรบผู้นี้ก็คือลิโป้ซึ่งมีฝีมือไม่เป็นสองรองใคร แม้กระทั่งสามพี่น้องสวนท้ออย่างเล่าปี่ กวนอูและเตียวหุย ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีฝีมือในการรบไม่ย่อหย่อนไปกว่าใครในเรื่องสามก๊ก ยังต้องเข้ารุมรบ3-1 กับลิโป้ แต่กระนั้นก็ตามยังไม่สามารถเอาชนะลิโป้ได้อย่างเด็ดขาด เหตุการณ์สามพี่น้องรุมรบลิโป้ เป็นหนึ่งเหตุการณ์ในศึกด่านเฮาโลกวน โดยศึกด่านเฮาโลกวนนี้เป็นการต่อสู้กันของฝ่ายกองกำลังต่างโต๊ะ กับฝ่ายกลุ่มพันธมิตร 18 หัวเมือง หรือที่รู้จักกันในชื่อพันธมิตรกวนตง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในศึกปราบปรามต่างโต๊ะ ในปีค.ศ. 190 ต่างโต๊ะได้บุกเข้าลั่วหยางเมืองหลวงของราชวงศ์ฮั่นตะวันออก และได้เข้าจัดการควบคุมราชสำนัก ต่างโต๊ะผูกขาดอำนาจรัฐและได้กระทำการปกครองอย่างโหดเหี้ยมหยาบช้าและทารุณ ต่อมาในปีนั้นขุนศึกและเจ้าเมืองหลายคนได้ร่วมกันก่อตั้งกลุ่มพันธมิตรต่อต้านต่างโต๊ะขึ้นมา พร้อมทั้งแต่งตั้งให้อ้วนเสี้ยวขึ้นเป็นผู้นำกลุ่มพันธมิตร กลุ่มพันธมิตรเริ่มบุกโจมตีครั้งแรกที่ด่านกิสุยกวน ซึ่งเป็นช่องแคบระหว่างเขาหนึ่งในทางผ่านสู่ลั่วหยาง หัวหยงขุนพลของต่างโต๊ะที่ทำหน้าที่ป้องกันด่านถูกกวนอูสังหาร ด่านถูกยึดโดยกลุ่มพันธมิตร กลุ่มพันธมิตรยกทัพมุ่งหน้าสู่ด่านเฮาโลกวน ซึ่งอยู่ห่างจากลั่วหยางประมาณ50ลี้ ตั๋งโต๊ะยกกองทัพ 150,000 นายมาด้วยตนเอง พร้อมกับลิโป้ ลิยู หวนเตียว และเตียวเจ เพื่อมาป้องกันด่าน ในขณะเดียวกันก็ส่งกองทัพ 50,000 นายนำโดยลิฉุยกุยกี เพื่อไปช่วยเหลือด่านกิสุยกวน ตั๋งโต๊ะได้สั่งให้ลิโป้ยกทหาร 30,000 นายไปตั้งค่ายป้องกันหน้าปากทาง กลุ่มพันธมิตรตัดสินใจแบ่งกำลังเป็นสองส่วน ในการบุกโจมตีตั๋งโต๊ะ โดยให้ผู้นำพันธมิตร 8 คนคือ อองของ เกียวเมา เปาซิ่น อ้วนอุ๋ย หงหยง เตียวเอียง โตเกียม และกองสุนจ้าน ยกทัพไปด่านเฮาโลกวนภายใต้การควบคุมของอ้วนเซียว ทัพแรกที่มาถึงด่านเฮาโลกวนคือทัพของอองของ หองหยกหนึ่งในขุนพลในสังกัดของอองของอาสาออกไปดวลกับลิโป้ ยังไม่ทันถึง5เพลงหองหยกก็ถูกฆ่าตาย และลิโป้ก็ได้พุ่งเข้าโจมตีทัพของอองของ ไล่ฆ่าทหารล้มตายไปเป็นจำนวนมาก โชคยังดีสำหรับอองของที่ทัพของเตียวเมากับอ้วนอุ๋ยมาช่วยกู้สถานการณ์ไว้ได้ทัน ทั้ง3ทัพตัดสินใจถอยไป30ลี้ จากด่านเฮาโลกวนและจัดการตั้งค่ายไม่นานนักอีก5ทัพก็เดินทางมาถึงค่าย พวกเขาคุยกันและได้ข้อสรุปว่าไม่มีใครจะสามารถจัดการลิโป้ได้แน่นอน ทันใดนั้นลิโป้กับทหารก็มาโผล่ที่หน้าค่ายพันธมิตร ผู้นำทัพทั้ง8ของกลุ่มพันธมิตรก็ยกทัพออกไปเผชิญหน้ากับลิโป้ บอกซุ่นหนึ่งในขุนพลสังกัดทัพเตียวเอียง พุ่งเข้าไปโจมตีลิโป้แต่ก็ถูกฆ่าตายในทันที บูอันกก หนึ่งในขุนพลสังกัดทัพขงหยงจึงออกไปสู้กับลิโป้บ้าง สู้กันอยู่10เพลงลิโป้ก็ตัดแขนของบูอันกกด้วยอาวุธของเขา กลุ่มพันธมิตรก็รีบยกทัพพุ่งเข้าไปช่วยเหลือกู้ตัวบูอันกกออกมา ก่อนที่แต่ละทัพจะยกกลับไปที่ค่าย โจโฉแนะนำกลุ่มพันธมิตรว่าพวกเราทุกคนควรจะต้องปรึกษาหารือกันเพื่อหาวิธีกำจัดลิโป้ ถ้าพวกเราสามารถจัดการลิโป้ได้เรื่องจัดการตั๋งโต๊ะก็จะไม่มีอะไรยาก ยังไม่ทันหาวิธีได้ลิโป้ก็บุกมาอีกครั้ง และได้ตะโกนยั่วยุฝ่ายพันธมิตรอยู่ที่หน้าค่าย ครั้งนี้กองซุนจ้าน เป็นคนออกไปดวลกับลิโป้หลังจากสู้ไปไม่กี่เพลงก็พยายาม จะหนีแต่เหมือนจะหนีไม่สำเร็จ ในขณะที่ลิโป้กำลังจะปลิดชีพ กองซุนจ้าน เตียวหุยก็โผล่ออกมาสกัดไว้ได้ก่อนในเสี้ยววินาทีพร้อมตะโกนด่าลิโป้ว่าไอ้ไพร่สามแส้ ลิโป้สู้กับเตียวหุยอยู่50เพลงโดยที่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบใคร ทันใดนั้นกวนอูก็กวัดแกว่งง้าวมังกรเขียวพุ่งเข้ามาช่วยเตียวหุย ทั้ง3คนสู้กันอยู่30กว่าเพลงเล่าปี่จึงชักกระบี่คู่ประจำตัวออกมาร่วมสู้ด้วย สามพี่น้องสวนท้อเข้าล้อมลิโป้และพยายามโจมตีหลายทิศทางพร้อมๆกัน ลิโป้ไม่สามารถเอาชนะศัตรู3คนพร้อมกันทีเดียวได้ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจแกล้งหลอกโจมตีเล่าปี่และอาศัยช่องว่างหลบหนีไป ในขณะที่เล่าปี่หลบการโจมตีของเขาลิโป้ควบม้าหนีกลับด่านเฮาโลกวน ในขณะที่สามพี่น้องพยายามไล่ตาม แต่สามพี่น้องก็เข้าไม่ถึงตัวลิโป้ได้ทันเพราะว่าความเร็วของม้าเซ็กเทาของลิโป้ สามพี่น้องหยุดตามลิโป้เมื่อมองไปเห็นตั๋งโต๊ะ เตียวหุยพยายามจะฝ่าป้อมปราการเข้าไปฆ่าตั๋งโต๊ะแต่ก็ต้องถอยกลับ เพราะเจอธนูยิงสวนมาเป็นสายฝน กลุ่มพันธมิตรประกาศชัยชนะและจัดเลี้ยงให้แก่ชัยชนะของเล่าปี่กวนอูและเตียวหุย จากความพ่ายแพ้ ตั๋งโต๊ะได้เรียกลิยูเข้ามาปรึกษา ลิยูเสนอให้ถอยไปที่เมืองฉางอันทางตะวันตก ตั๋งโต๊ะพอใจในแผนการนี้และตัดสินใจดำเนินการ แม้ว่าจะมีขุนนางหลายคนคัดค้านอย่างรุนแรงก็ตาม ตั๋งโต๊ะบังคับคนในราชสำนักและประชาชนชาวเมืองลั่วหยางให้อพยพตามไปในฉางอันด้วย โดยมีทหารของตั๋งโต๊ะคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ก่อนจะไปตั๋งโต๊ะสั่งทหารไปบุกยึดเอาของมีค่าและทรัพย์สินต่างๆจากพวกชาวบ้าน คนรวยในลั่วหยาง แล้วจึงจัดการเผาทำลายเมืองทิ้ง เตียวหยินหนึ่งในขุนพลของตั๋งโต๊ะที่ทำหน้าที่ป้องกันด่านกิสุยกวนอยู่ในขณะนั้น ก็ทิ้งด่านเมื่อรู้ว่าตั๋งโต๊ะถอยทัพ นี่คือเหตุการณ์ที่ด่านเฮาโลกวนที่สามพี่น้องสวนท้อเข้ารุมรบลิโป้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าลิโป้ผู้ที่ได้ชื่อว่าไอ้ลูกสามพ่อนั้นมีความเก่งกาจในการรบเพียงใด จะเห็นว่าวรรณกรรมพยายามส่งบทเด่นให้กับสามพี่น้องเล่าปี่กวนอูและเตียวหุย เพื่อขับให้เป็นตัวเด่น ให้เป็นฝั่งพระเอก นอกจากนั้นยังได้พยายามสร้างให้ลิโป้เป็นยอดนักสู้ที่สามารถต้านทานคนเก่งๆได้หลายคนในเวลาเดียวกัน เพื่อเพิ่มความสนุกความตื่นเต้นเร้าใจทำให้การรบกันน่าสนใจมากขึ้น และการสู้กันของสามพี่น้องกับลิโป้ครั้งนี้ ยังไปเพิ่มอรรถรสในเรื่องราวภายหลังที่คนกลุ่มนี้จะต้องวนเวียนมาเจอกันอีก และยังมีเรื่องของม้าเซ็กเทาเข้ามาเพิ่มความน่าตื่นตาตื่นใจอีกด้วย